ก็คือ Event นะครับ คลิกเข้าไป เราจะเห็นว่า Event ที่กำลังมีอยู่ปัจจุบันและก็จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วก็ Event ที่ผ่านไปแล้วนะครับ Event ปัจจุบันนี้เราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ ถึง สามสิบเอ็ด จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ก็คือ Special Route Event จากลำปางไปบุรีรัมย์ นะ ถ้าเราอยากจะดูว่า Event นี้มันคืออะไรก็คลิกเข้าไปครับ ถ้าใครบินจากลำปางไปบุรีรัมย์ จะได้คะแนน นะครับ เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบ คะแนนครับ เป็น bonus point นะ แค่นั้นเองครับ เราก็ไปทำใน Flight Center เนี่ย จากลำปางไปบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็บินพอจบภารกิจก็จะได้คะแนนโบนัสขึ้นมา สองร้อยห้าสิบ คะแนน อันนี้คืออีเวนต์นะครับ